ดูดวงชาวราศีมังกร คนคนนี้เป็นคนใจเด็ดนะครับผม เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย คิดแล้วทำจริง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งม้าพยอง นะครับผมรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาพูดสิ่งใดทำจริงนะครับ นี่คือดวงชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจงจำไว้เลยว่าอย่าเจ็บซ้ำสอง นะผมจำเอาไว้ว่าใครกระทำใส่ท่านเอาไว้ ไม่ใช่ให้โกรธแค้นนะครับ แต่ว่าให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น เจ็บซ้ำสองอย่าเกิดขึ้น นะผมหาหนทางความประสมเร็จเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะว่าดวงชะตาฟ้าผ่าลงมาเปี้ยง นะผมอย่าผิดพลาดซ้ำสอง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องทำตามแบบแผนตุลาการตรงไปตรงมานะครับ อย่ามาพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง นะผมเป็นยังไงก็ทำอย่างนั้น นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโชคชะตาจะโดนจัดหนักจัดเต็ม นะผมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาของท่านจะเริ่มดีขึ้น สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี สุขสมสมหวัง การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิด นะผมเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชค ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาอาจจะมีอะไรบางอย่างมาปิดกั้นหรือเปิดทางสว่างให้ท่านสับสนงงงวย เอาแน่เอานอนไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ได้อะไรมาง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น โชคชะตาดวงนี้มีเกณฑ์ชะตาต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ต้องพัฒนาอย่างก้าวโดด เอาจริงเอาจัง การปกปิดซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตามีดปักตรงกลางตรงกลางใจ กล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ตกตำแหน่งม้าพยอง รู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนานกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี ข่าววิวาห์ข่าวมงคลตั้งมันตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมคอยช่วยเหลือสนับสนุนค้ำชูในดวงชะตานี้ มีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ท่านจะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครชาวราศีมังกรไงครับ จะแพ้ใครได้ล่ะ อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรู ที่คอยกลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีตัวดวงชะตาของท่าน นะผมในโชคชะตาจะมีโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ขาดสาย คุณควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรอง นะผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาของท่านต้องยื้อแย่งนะผมไม่แย่งไม่ได้ นะผมก็เข้ามาสิครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตามันต้องรู้สึกพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้นะครับคุณจะอยู่เฉยๆไม่ได้เด็ดขาด นะครับผมอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับผมและจะให้ผมทำยังไงอาจารย์ให้หนูทำยังไงนะครับผมหมอซันไม่ได้แนะนำให้ท่านไปปะทะกับเขาใช้สติปัญญาเพื่อหลบหลีกแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเพราะว่าด้วยจิตใจที่ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวห้าวหาญดังหญิง สู้ด้วยสติปัญญา ท่านจะประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตานี้จะตกตำแหน่งเดอะสตาร์ทันทีเทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำคว่ำขันเลิกคบกันไป นะผมดวงนี้จะได้ดีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทิศทางโชคลาภของท่านอยู่ทางทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นสังเกตกันให้ดีครับหลับตาแล้วเดินเข้าไปหยิบมาสิบใบ นะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเดินไปสิบเก้าหยิบมานะครับด้วยบุญกุศลวาสนาแล้วแต่ท่านครับ ครับด้วยบุญกุศลวาสนา การที่ท่านยื้อแย่งแข่งแย่งชิงนี้เอาจริงเอาจังดวงชะตานี้จะเปิดเพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องจริงจังไม่ล้อเล่นนะไม่ตลกขำขันผมไม่ตลกด้วยนะประมาณนี้เลยจริงจังไปเลยนะผมทำอะไรเด็ดขาดจริงจังถึงจะมาสำเร็จถ้าท่านทำล้อเล่นเทวดาจะเข้ามาสนับสนุนไม่มีทาง นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ